วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ พาคนดูนะ ขึ้นมากราบนมัสการนะครับ วัดถ้ำผาจันทร์นะครับผม บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นกุฏิพระนะ แต่ไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับผม จากที่ผมได้ขึ้นมานะครับ วิวด้านหน้านะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะครับผมจะเป็น อยู่บนหน้าผาเลยนะ สามารถมองเห็นนะครับ วิวของ อำเภอเต่างอยได้ชัดเจนมากครับผม นี่ถ้าใครมีโอกาสอยากเชิญชวนนะครับ มานมัสการนะครับผมพระพุทธรูปนะครับ อยู่บริเวณวัดถ้ำผาจันทร์นะ จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของชาวอำเภอเต่างอยนะครับผมเป็นวัดชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับของเต่างอยนะ ฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเป็นหินนะครับผมก้อนใหญ่มากเลยนะ ที่ทาด้วยสีทองนะครับผมมีระฆังอยู่ข้างบนด้วยนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับเหมือนกับเขาคิชกูฏเลยนะครับ มหัศจรรย์มากครับผม
สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่าครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับไอ้นี่ครับ
สวัสดีครับ ผม aunคนหลงป่านะครับผม
วันนี้เราจะขึ้นไปวัดถ้ำผาจันทร์ใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ คือผมก็มาโซนนี้บ่อยนะครับ แต่ไม่เคยขึ้นสักทีนะ ก็เลยมีโอกาสชวนคุณเต้ขึ้นไปพร้อมกันนะครับผม
ครับผมไปรับชมพร้อมกันครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะวันนี้นะครับ ก็ ทางขึ้นนะครับ ปกตินะครับ จะขับรถขึ้นไปได้นะครับ ผมแต่ว่าทางชันนะครับ เราก็เลยจอดรถไปด้านล่างนะครับ
ชันมากเลยเนาะ
นี่เห็นไหมครับ ฝั่งด้านขวามือน่าจะเป็นโรงน้ำดื่มของทางวัดนะครับ ผม นี่ วัดถ้ำผาจันทร์แห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผม โอ้นี่ครับ เหมือนนะครับ เราเดินขึ้นมานะครับ ฝั่งด้านขวาแล้วนะครับ จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่เลยนะ นี่รู้สึกว่าจะมีพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาด้านบนของตัววัดแล้วนะครับผม ถ้าผมพูดเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็บริเวณนี้นะครับ ไม่อยากจะ พูดเสียงดังนะครับ กลัวว่าจะรบกวนนะครับ พระท่านนะครับ เพราะว่าพระวันนี้ครับจะเป็นอยู่ในเขานะครับ ฝั่งด้านขวามือของผมครับ จะเป็นกุฏินะครับ อยู่บริเวณหน้าผาเลยนะ นี่ครับผม ก็ภายในวัดนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ผม นี่ ครับต้นแก่นจันแดงเยอะมากนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับผม จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็น ศาลานะครับ ผมนี่ต้นประดู่นะครับที่ ต้นใหญ่มากเลยนะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นดอกนะครับ ไม้นะครับผม ของต้นแก่นจันแดงนะ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นมันศาลานะครับนี่ โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นถ้ำนะครับแล้วก็เป็นศาลานะครับ
ที่แกะสลักจากหิน
นี่ครับ
ปิดทอง ทาสีทอง
นี่ครับผมมีพระพุทธรูปนะครับ มีภาพแกะสลักนะครับภายใน ฝาผนังหินนะครับ นี่ ฝั่งด้านนี้นะครับผม ก็จะเป็น ทางขึ้นไปหาเจดีย์นะครับ ก็ด้านล่างนะครับจะเป็นบริเวณที่เราขึ้นมานะ นี่ครับผม ก้อนหินคือเรียงซ้อนกันสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับเหมือนกับว่า พระท่านนะครับได้นำหลอดไฟนะครับมาติดบริเวณก้อนหินเลยนะ นี่ครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับด้านล่างจะเป็นหน้าผานะ โอ้ ติดหลอดไฟครบหมดเลยนะครับ โอ้ ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นชะโงะหินนะครับก้อนใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับผม เป็นโถงถ้ำนะครับ นี่ครับผมเป็นรูเข้าไปเลยนะครับ มีชันนรงค์นะครับ ฝูงของชันนรงค์นะครับเยอะเลยนะ นี่ครับผมสวยงามมากเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเตียงไม้นะครับผม ก็อยู่บริเวณหน้าผาเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ มหัศจรรย์มากเลยนะครับ เดินมาฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นนะครับ พระพุทธรูปนะครับ ปางนอนนะครับ เห็นไหม โอ้นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่บริเวณหน้าผานะครับ ของวัดถ้ำผาจันทร์นะครับ โอ้นี่ครับ ก็อยู่บริเวณใต้ ชะโงกหินออกมานะครับ นี่ครับผม ก็ออกมาไกลมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม โอ้นี่ครับ ข้างบนก็น่าจะเป็น ตัวสีม่วงๆผมไม่มั่นใจนะครับว่าเกิดจากการที่มีคนนำอะไรขึ้นไปเขียนหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากหินนะ โอ้ เป็นโถงถ้ำที่ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวได้ขึ้นมาแล้วก็จะขอนะครับ กราบไหว้นะครับ พระพุทธรูปนะครับ ปางนอนนะครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวมาไหว้พระด้วยกันนะครับผม หลังจากที่เรากราบพระเสร็จนะครับ เดินมาได้ สักพักของนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นหน้าผานะครับ ฝั่งนี้นะครับ มองเห็นเขาอีกลูกนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าผานะครับ สูงมากนะครับ แต่สวยมากก็คือนี่ครับ ต้นไทรนะครับ รากเขาสวยงามมากเลยนะ ที่อุ้มก้อนหินไว้ข้างบนนะครับผม นี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นชะโงกหินนะ นี่ครับผม โอ้ นี่ ข้างบนนะครับ จะเป็นกุฏิพระนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้ เป็นกำแพงหินทั้งสองฝั่งเลยนะ ที่ผมเดินมานะครับ นี่ นี่ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของตัววัดนะครับ เป็นตัวด้านล่างนะ โอ้ ฝั่งด้านนี้นะครับ ดูเหมือนแล้วนะครับ ว่าจะเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ มีต้นแก่นจันแดงนะครับ อยู่บริเวณริมหน้าผานะ แล้วก็ต้นไทรนะครับ สวยนี่ครับ เป็นต้นไทรปกคลุมนะครับ เห็นไหม นี่ครับผม ก็ เป็นระเบียงไม้นะครับ ที่ทำจากปูนนะครับ แล้วก็สร้างเป็นลายไม้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาชมวิวก่อนนะครับ ซึ่งวิวนะครับ วิวของวัดนะ มองเห็นไกลมากนะครับ นี่อยู่บนสุดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นภูเขานะครับ ซ้อนกันหลายลูกเลยนะ เห็นไหมครับ สุดลูกหูลูกตาแล้วนะครับ ก็คือมองเห็นได้ไกลมากเลยนะครับ นี่ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นพระพุทธ กิติโรจน์นะครับ กีรติสุวรรณนะครับ นี่ เป็น พระพุทธรูปนะครับ ด้วยศรัทธาของ ชาวอำเภอเต่างอยนะครับ เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทนะครับ ในการสร้าง พระพุทธรูปนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่วัด ถ้ำผาจันทร์นะครับ ผมอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผมนี่ ครับ แต่ว่าสีน่าจะเพิ่งทาใหม่นะผมว่านะครับ นี่ โอ้ตั้งอยู่บริเวณหน้าผาเลยนะครับ ถ้าคนอยู่บริเวณฝั่งก็น่าจะมองเห็นนะ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกับ ก้อนหินนะครับผม สีทองนะครับ นี่ แล้วมี เจดีย์นะครับ ตั้งอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนเจดีย์นะครับ จะมีพญานาคนะครับ เป็นฐานล่างนะครับ ผม จะคล้ายๆกับไอ อยู่ที่เขาคิชกูฏนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่อยู่บริเวณริมหน้าผานะครับ สีทองอลามเลยนะครับ โอ้ นี่ครับผม โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ บริเวณแถบนี้ โอ้โหนี่ครับวิวก็คือไกลมากเลยนะครับ นี่ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมเดินสำรวจภายในวัดนะครับ แต่ส่วนของศาลาวัดนะครับ ที่มีพระอยู่ ผมไม่ขอเข้าไปรบกวนท่านดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ได้พาชม ภายในบริเวณตัววัดแล้วนะครับผม บริเวณที่ผมอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณด้านบนนะครับ ของตัววัดถ้ำผาจันทร์นะครับ ผมก็เป็นวิวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ผม มองเห็นวิวได้ไกลมาก แล้วก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ผมตอนเย็นนะ โอ้ ผมอยากให้คนดูนะครับ ได้มายืนบริเวณที่ผมยืนนะ อากาศดีมากครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอลาคนดูไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผม ก็ขอบคุณนะครับ ทุกเม้นท์ทุกกำลังใจนะครับ ผมที่ เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับ ผม ขอบคุณ FC ทั้งเก่าแล้วก็ FC คนใหม่นะครับ ผมที่มาติดตามช่องของผมนะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมฝากคนดูนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ผมฝากไปกดไลค์นะครับเพจ Facebook นะครับเต้พาเที่ยวป่าให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับ มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผม คลิปนี้นะครับ ผมก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ